ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อกี้พาดูรอบคันแบบไม่มีเสียงนะครับตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดมาตรงนู้นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นผลงานนะครับการเคลือบแก้วอันนี้เป็นเพียงเบอร์แรกนะเพียงเบอร์แรกเลยนะ ก็ออกมาได้สวยสวยใสขนาดนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะ เราจะพาไปดูข้างนอกโอเคพาไปดูข้างนอก เริ่มเลย ออกมาพร้อมๆกันนะครับนี่ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าผมไลฟ์สดไปประมาณห้ารอบ เยอะมากนะครับกับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lexus นะครับในส่วนของคันนี้นะครับ บี เอ็ม Series เอ็กซ์ ห้า นะครับแล้วก็ในส่วนของ ซี อาร์ วี ที่กำลังจะสลับห้องกันนะตอนนี้แต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้จะ วนออกไปตรงนู้นนะครับออกไปข้างนอกโอ้โหแดดจัดมากวันนี้อากาศร้อนจริง โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสลับกล้องนิดนึง โอเค นี่คันนี้นะครับก็เป็น ซี อาร์ วี เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ซี อาร์ วี ที่ออกมาเอาไหมออกมาเลยออกมาเลย นี่สองคันนี้สลับกันนะครับก็เดี๋ยวคันนั้นจะเข้าไปเคลือบแก้วในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวรอวันหนึ่งแล้วก็อันนี้เรามาตรวจงานสำหรับรถ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับจำรถตัวเองไม่ได้แน่ๆสำหรับท่านลูกค้าแล้วเวลาพอเหมาะพอเจาะมากกับเวลาที่มีแดดนะครับเล็กน้อยนะครับอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้ตรวจงานกันอย่างได้ชัดเจนเพราะว่าจะมีพวกคราบน้ำยานะครับ เรื่องของรอยเนี่ยไม่เจอแล้วแต่ว่าลูกค้าเห็นรถรับรองตกใจแน่นอนนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เต็มๆเลยคราบน้ำยา นี่อย่างเงี้ยเห็นนะถ้าเป็นสีรถสีดำเนี่ยคราบน้ำยามันจะเห็นชัดมากนะครับถ้าเราถ้าเราเช็ดไม่ดีมันก็จะเห็นแต่ว่าคราบน้ำยาพวกนี้ไม่ต้องตกใจเราสามารถเก็บได้ภายใน สิบตานี่นี่ หยดตรงนี้หยด อ่า ตอนนี้นะครับโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่นี่นี่ อ่าแต่ว่าไม่ยากครับสำหรับเบอร์แรก เอ็น วัน นะครับอันนี้พามาดูการตรวจงานนะฮะการตรวจงานวันนี้นะครับตรวจงานกันหลายฝ่ายมากนะครับในส่วนของเอ่อ การขัดเนี่ยยิงยวดมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ตรงนี้อ่างตรงนี้มีอยู่หน่อยนึงนะเห็นไหมในร่อง ไหนเขาดูงานรอบๆคันก่อนกับผมว่าอาจะบอกว่าผลงานที่ออกมาค่อนข้างน่าพอใจนะกับรถ Lexus คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกตอนแรกมาเนี่ยรอยจะเต็มคันเลย Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ดี ไอ้สามห้าศูนย์นะครับคันนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของคราบตะกันก่อนหน้านี้ตรงนี้จะมีคราบตะกันอยู่มันจะบ่งบอกถึงความเก่าทันทีถ้าเอาไม่เอาคราบตะกันพวกนี้ออกอันนี้ก็จะใช้เครื่อง steam ในการเอาออกอันนี้เราไม่ได้ถอดขัดนะเราใช้เครื่อง steam ดันออกก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะมาก การที่ไม่มีคราบตะกันตรงนี้รถจะดูใหม่ขึ้นทันทีไม่ว่าจะตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ตามนะครับคราบตะกันออกไปจนเกลี้ยงเลยนะครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีไม่ต้องบอกนะครับว่าก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเนี่ยเราขัดไปสองวันนะคันนี้นะก่อนจะออกมาได้ขนาดนี้และนี่เคลือบแก้วเสร็จเบอร์แรกนะครับก็ยังมาตรวจสอบงานนะด้านนอกอีกมีกันโคลนตรงนี้หน่อยนึงนะอ่ะนั่นทำไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะมาดูจะมาเรื่องตรงนี้นะ อ่า ข้างบนก็ไม่ธรรมดานะสำหรับข้างบนคันนี้นะ โอ้โหเห็นขัดกันสักพักระยะเลยแหละนะเห็นไหมฮะ อ่าเราไม่ปล่อยให้ ให้หลุดลอดสายตาไปแม้แต่ ตารางนิ้วนะครับนี่คันนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับตอนนี้นะครับ เวลาก็จะห้าโมงแล้วนะครับกับ บรรยากาศที่สวยใสพร้อมกับงานที่มีมาวันนี้นะครับอย่างเต็มแม็กซ์เลยทีเดียวนะครับวันนี้ในส่วนของรถโตโยต้าเอ้ยไม่ใช่ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์นะครับวันนี้ ไปแล้วสมองเสมอนะเห็นไหมโคตรเงาเลยผมโคตรชอบเลยเวลาเนี้ยนะครับการตรวจงานเวลาโพเพลอย่างนี้ได้สองอย่างเลยหนึ่งได้ในส่วนของตัวสีนะถ้าไม่เงาจริงนะไม่แตะไม่อย่างนี้ออกมาแน่นอนสองในส่วนของตัวน้ำยานะครับถ้า เอาน้ำยาออกไม่หมดนะก็จะเห็นอย่างที่ต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นเป็นคราบน้ำยาคราบน้ำยาพวกนี้นะครับทุกชั้นผมดูหมดนะครับทุกๆชั้นเราดิวเราดูหมดเลยแล้วมาถึงช่องขั้นตอนนี้อย่างที่ผมให้ดูนะพยายามพยายามที่ส่องหน้าให้ดูเนี่ยให้ให้เห็นถึงสภาพของของแสง ของแสงที่กระทบหน้าผมเป็นหน้าแบบปกติกับแสงของตัวรถนะจะบอกว่ากล้องไม่ได้ช่วยเลยนะครับคือรถอะหล่ออยู่แล้วนะครับผมก็หล่ออยู่แล้วด้วยเห็นไหมครับมันก็เลยทำให้ทั้งสองอันดูดีโดยธรรมชาตินะครับอันนี้พูดได้เต็มปากแบบกระดากปากมากเลยนะวันนี้ <laughs> โอเคสำหรับใครที่โอเค ที่อยากจะได้ผลงานอย่างนี้บอกว่าให้เวลากันนิดนึงสำหรับคันนี้ก็ไม่ได้เวลาใช้เวลาเยอะนะแต่ว่าก็เป็นมาตรฐานตามปกติของทางร้านประมาณสองวันแต่คันนี้จะมากกว่านิดนึงก็คือปกติถ้าเป็นส่งรถเมื่อวานวันนี้อาจจะได้รถแล้วกับโปรแกรมนี้แต่ว่าโปรแกรมนี้วันนี้เพิ่งเคลือบเบอร์แรกเพราะนั้นพรุ่งนี้ถึงจะได้รถนะก็ออกมาได้น่าดูน่าชมเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานค่อนข้างน่าพอใจนะสำหรับรถ Lexus คันนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าเจ้าของจำรถตัวเองไม่ได้แน่นอนนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ เมกาเซรามิกคันนี้นะฮะก็อย่างที่ท่านเห็นนะสวยงามไหมสวยชอบไหมชอบก็ติดต่อจองคิวกันเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเอาเข้าได้เลยถ้าเสร็จเรียบร้อยเข้าได้เลยนะครับ ทีมงานของเรานะวันนี้ทำงานกันขมักเขม้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะในส่วนของติดฟิล์มใสกันรอยก็ตามเคลือบแก้วด้วยแล้วก็ในส่วนของ detailing detailing เสร็จแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็มาเก็บงานให้ตอนเช้าเล็กน้อยนะครับ ทำงานกันเป็นระบบระเบียบมากครับที่ร้านนี้ถ้าใครได้ book ใครได้จองคิวเข้ามาได้ทำทุกคนหรือถ้าไม่ได้จองคิวเข้ามานะเอารถมาวางไว้เดี๋ยวถ้าว่างเราก็จะทำอย่างเช่นวันนี้ต้องขออภัยท่านลูกค้าท่านหนึ่งที่เขาเข้ามาทำการ detailing เป็นรถแคมรี่นะครับเอ่อเราบอกแล้วว่าวันนี้เราทำให้ท่านไม่ได้แน่เพราะว่าเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยเพิ่งเสร็จจะห้าโมงแล้วรถรถของตัวเองยังไม่ได้จับเลยไม่ต้องพูดถึงรถลูกค้านะครับรถตัวเองก็ไม่ได้จับเลยก็ต้องทำงานที่รับมอบหมายเสร็จก่อนเป็นงานงานไปเพราะว่าเวลาของลูกค้าทุกท่านสำคัญหมดนะครับถ้าไม่สำคัญเขาคงไม่มัดไม่นัดเวลามาหรอกนะครับตอนนี้ถ้านัดเวลาแล้วเรารับปากของเขาแล้วเราจะทำให้ได้และทำได้อย่างที่เราพูดด้วยอันนี้หน่อย เอียง เอียงเยอะเลย อ่าใช่ใช่มาทางนี้หน่อย อืม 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 โอ้แสงดีจริงๆวันนี้นะสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับแต่ที่ผมบอกทำงาน detailing นะครับสำคัญมากการเตรียมผิวผมพยายามบอกหลายๆท่านครับว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของติดฟิล์มใสกันรอยก็ตามนะครับเคลือบแก้วก็ตามหรือว่าจะเป็นในส่วนของการ detailing ก็ตามนะครับงานทุกงานจะมีขอบเขตของเขาอยู่แต่พื้นฐานที่ดีนะทำให้งานออกมาดีได้อย่างตรงนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถทุกท่านด้วยที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับโอเคนะฮะอีกคันหนึ่งเดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับรถแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ในกระบวนการการอบอินฟราเรดรถมันค่อนข้างใหญ่นี่เข้าใจโอเคอันนี้เลยหมดเลย อืม รถมันค่อนข้างใหญ่เวลาเซ็ตรถจะเซ็ตยากนิดนึง อ่า เออได้แล้ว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 ได้ มันใหญ่ รถมันใหญ่รถมันใหญ่ โอเคพอแล้วพอแล้ว พี่มีคนหนึ่งไปเก็บฝุ่นให้คันนู้นหน่อยปะอันนี้อันนี้เก็บไปเลย เดี๋ยวเก็บฝุ่นก่อนพี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเก็บฝุ่นให้ก่อน อันนี้รถลูกค้ามาเอาเลย เอ็กซ์ ห้า นะฮะนี่ครับลูกค้า ลูกค้าตัวใหญ่มากครับพี่อาร์มตัวเบลอเลยนะฮะ โอเคต่อก่อนต่อก่อนเอาเลย อันนี้ก็จะอยู่ในกระบวนการการอบอินฟราเรดนะเดี๋ยวพาไปดู ไอ้อบอินฟราเรดเนี่ยก็จะมีระยะเอาผ้ากันปากนั้นออกไปทิ้งด้วยนะ อ่าอบอินฟราเรดก็จะมีอินฟราเรดลักษณะอย่างนี้นะครับอยู่ในห้องนะฮะ เดี๋ยวพามาดู ตัวแขวนที่อยู่บนนี้จะมีทั้งหมดแปดตัวนะครับจะมีระยะห่างทั้งหมดประมาณด้านละประมาณเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบเนี่ยเป็นระยะที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วอุณหภูมิที่อยู่กับตัวรถอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า องศาไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าอบช่วงเย็นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า องศาไม่เกินแต่รถอย่างเงี้ยนะครับบอกไว้เลยว่าถ้าคุณได้เอาเอาที่วัดอุณหภูมิไปวัดลูกค้ากลางแดดเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ารถอุณหภูมิเยอะมากนะครับ กับการอบอินฟราเรดเนี่ยจิ๊บจ้อยไปเลยนะครับบอกไว้เลยว่าจิ๊บจ้อยไปเลยแล้วก็คันนี้นะครับหลังจากที่เคลือบแก้วเรียบร้อยแล้ว การอบอินฟราเรดทำให้น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยเซตตัวกับตัวผิวได้ทันทีนะครับไม่ให้มีความชื้นในอากาศมาแทรกสอดประสิทธิภาพของน้ำยาเคลือบแก้วจะ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำยาของเราผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับแต่ว่าได้การ developer แล้วก็ได้การ ปรับปรุงดูแลมาจากผมเองผมส่ง ข้อมูล ทุกๆอย่างในช่วงทุกๆสามถึงหกเดือนในช่วงแรกน้ำยา mega shield เข้ามาในประเทศไทยประมาณสี่ปีแล้วนะครับในสี่ปีที่ผ่านมาไม่มีการหยุดพัฒนาเลยแม้แต่หกเดือนเมื่อไหร่ที่เราใส่ปัญหาเข้าไปลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าดิทางบอสของเรานะครับที่เกาหลีนะครับหรือว่า mega shield เนี่ยก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตามที่เราต้องการมาในทุกๆครั้งปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นทุกๆครั้งด้วยครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับต้นสังกัดของเรานะครับ mega shield นะครับที่ให้ น้ำยาดีๆระบบดีๆแล้วก็ สินค้าดีๆอย่างนี้มาให้เราได้ใช้กันครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอออกจากห้องนี้ก่อนในวัยหลอนร้อนร้อน เอ๊ขอออกจากห้องนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะฮะติดต่อจองคิวเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็นงาน detailing ติดฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้วเต็มระบบอย่างนี้นะครับติดต่อจองคิวเข้ามาก่อนนะครับเวลาจะมากจะน้อยคุยกันเพราะว่างานแต่ละคันไม่เหมือนกันรถใหม่ทำไวรถเก่าก็ทำได้แต่มีเวลาตามเวลาเลยทีเดียววันนี้ครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ